สวัสดีค่ะ เราพามาดูต้นหอมแบ่งกับต้นผักชีลาวนะคะ อันนี้ปลูกโดยการปรุงดินใส่ปุ๋ยคอกนะคะ นี่คือขนาดของต้นขนาดของลำต้น เดี๋ยวมาดูลักษณะของดิน เดี๋ยวมาดูดินตรงนี้นะคะ ดินตรงนี้ที่เราใส่ตอนแรกก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้หมู ก็หมักนานพอสมควรค่ะ เพราะว่าดินตอนแรกนี่คือจะแบบแข็งมาก อันนี้คือเราลดน้ำไปหนึ่งบัว นี่นะคะ ดูข้างล่าง ดูข้างล่างจะเจอน้องกิ้งกือ อันนี้ก็เป็นดิน ดินเหนียวค่ะ ดินเดิมแข็งมาก ยังไม่มีการ เอ่อ เขาเรียกว่า ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ คือตอนนี้เราก็ใส่แค่อินทรีย์วัตถุลงไป ไม่มีแกลบด้วย ดินก็จะแข็งประมาณนี้ คือแข็ง กดลงไป แทบจะกดไม่เข้าเลย แข็ง เพราะเราลดน้ำวันละหนึ่งรอบ ด้านข้าง ขุดดินมาให้ดูจะเป็นดินลักษณะแบบนี้ ที่เห็นดำดีอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ร่วนซุยมากค่ะ ยังเป็นเหนียวเหนียว แล้วก็เหมือนอินทรีย์วัตถุก็ยังเป็นซากของอินทรีย์วัตถุอยู่ เหมือนเขายังไม่ได้ย่อยกลายเป็นดิน อันนี้ก็คือแปลงที่เราปลูกต้นไม้ลงไปแล้วนะคะ ก็จะมาดูอีกฝั่งหนึ่งใกล้ๆกัน อันนี้เราใช้สปริงเกอร์รด ตรงนี้เราก็จะไม่ได้ปลูกอะไรค่ะ คือเราจะมีการคลุมฟางเอาไว้ เดี๋ยวเรามาแอบดูว่าข้างใต้ที่เราคลุมฟาง มันจะมีอะไรอยู่บ้าง มาเปิดดูกันเลยนะคะ โอ้ นี่นะคะ ดูสภาพ อันนี้คือ อ่า เดี๋ยวขุดออกให้ดูเลย ให้โดนแสงด้วย อันนี้คือ ดินที่เราคลุมฟางไว้นะคะ ดูความมีขุย ถ้าสังเกตดีๆ โอ้โห อืม เปิดให้ดูเลย นี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดู เหมือนหน้าดินทุกทุกตรงจะมีขุยเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ นะคะ ลองสังเกตดู อันนี้คือดินที่เราทำเหมือนกันกับ แปลงเมื่อกี้นี่แหละค่ะ แต่ว่าเราคลุมฟางไว้แต่ยังไม่ได้ปลูก ดูความเป็นขุยของดิน เดี๋ยวเราจะลองจับดูนะคะ เดี๋ยวจับดูบริเวณนี้ที่เราคลุมฟางไว้ อืม อันนี้นะคะเป็นดินที่สังเกตว่ามันจะเบากว่าดินแปลงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อินทรีย์วัตถุก็ยังเหลืออยู่ แต่ก็จะมีเหมือนเป็นขี้สัตว์มูลสัตว์เล็กๆอะค่ะ เป็นขุยๆ ขุยๆนี่ก็จะกลายเป็นดินแล้วนะคะ อินทรีย์วัตถุได้ย่อยกลายเป็นดินแล้ว จะมีความ ให้ดูตรงนี้เห็นไหมคะ ไข่เล็กๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ เต็มแปลงเลย เหมือนเขาจะมีความร่วนซุยมากกว่า เห็นนะคะ มีไส้เดือนด้วยค่ะ นี่ ก็เราจะคุมฟางไว้อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เราพร้อมเราค่อยจะมาปลูก คุมฟางไว้เลยค่ะ คุมแล้วก็เวลาเราเอาสปริงเกอร์รดเขาก็จะชุ่มอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะมีสัตว์ที่มาอาศัยอยู่ใต้ดินของเรา นะคะ ก็เป็นการคุมดินก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เรามาดูอันนี้เราใช้ อ่า อู้อันนี้ออกดอกแล้วนะคะ เขาเรียกว่าผักชีลาว เราปลูกโดยเราหว่านเมล็ดทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาแก่แล้วก็เอาเมล็ดมาโปรยอีกทีนึง อันนี้คือเกิดจากการโปรยเมล็ดแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ คือว่างๆก็ไปเก็บเมล็ดแก่มาแล้วก็โปรยโปรยทิ้งไว้ อันนี้ก็เป็นลักษณะดินที่เราจะลองทดสอบดูนะคะว่าแบบดินที่เราปลูกเลยกับดินที่เรามีการวิทำวิธีที่แตกต่างกันจะมีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นข่า ข่าปลานะคะ นี่คือต้นข่าปลานะคะ ต้นเหมือนหญ้ามากเลยค่ะ ต้นเล็กๆมาก แต่ว่ากลิ่นหอมมาก อันนี้คือข่าปลา เราก็จะปล่อยไว้เหมือนเดิมค่ะ เราจะไม่กิน อันนี้นะคะคือ อ่า พวกผักชีลาวที่จะไม่ค่อยได้โดนน้ำ แล้วก็ดิน ดินก็เป็นแข็งๆอะค่ะ เนี่ย แข็งๆดู ดูจากผิวหน้าดิน คือความ ความแข็งของดิน คือจับแล้วไม่ ไม่พรุนเลย แบบแข็งมาก อันนี้ขุยมะพร้าว อันนี้คือแข็ง เขาก็จะลักษณะเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้ แต่ถ้าถัดมาพอมาเจอ อ่า เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์หน่อย ก็จะเป็นต้นใหญ่หน่อย อ่า นี่นะคะ อาจจะด้วยเขาได้ ได้ปุ๋ยด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะ